เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เฮ้ย เพื่อนเราถ่ายแล้วเพื่อน นี่เดี๋ยวคลิปนี้เว้ยจะมาเป็น วี เจ เว้ย วี เจ vibie อ่าฮะเดี๋ยวเราลองเป็นกันดูก็คือแผนนะเว้ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาน้อง วี เจ สักหนึ่งคนเดี๋ยวเราเข้าไปหากันวันนี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะอาสาเว้ยไปเป็น วี เจ ไปร่วมแจมไปช่วยน้อง วี เจ สักหนึ่งคนเนี่ยช่วยไลฟ์อ่าเพื่อหาคอยอ่าแล้วเราจะทำตามใจคนดูเลยเดี๋ยวเราชวนน้องที่เราหากันวันนี้ให้มาไลฟ์ที่ออฟฟิศเรานี่นี่เตรียมเครื่องไว้แล้วนี่เดี๋ยววันนี้เราหาก่อนว่าเราจะชวนน้องคนไหนดีมาไลฟ์ที่ออฟฟิศเราวันพรุ่งนี้นี่เว้ยมึงต้องตื่นแล้วแหละ น้องๆเพียบเลยตอนเนี้ยเฮ้ยมีแต่แบบวีเจน่ารักน่ารักสวยๆเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกูคุยคนเดียวเพลินเลยกูอะไอ้ดีเฟรม กูว่าต้องเริ่มจากให้มันลุกขึ้นนั่งก่อนช่วยหน่อย ฮึบ เออฝึกไว้
แล้วแล้วกลับบ้านแล้วลูก
เออเออนี่ เฮ้ย เฮ้ย ให้ให้นั่งเนี่ยเพื่อจะให้มึงเออรู้สึกตื่นขึ้น active ขึ้นไม่ใช่ให้มึงเปลี่ยนท่านอน เดี๋ยวกูเริ่มก่อนเลยแล้วกันเข้าไปหาน้องวีเจสักคนคนแรกนี่เลยอ่ะขึ้นมาลำดับแรกลองเข้าไปดูน้องตูนตูนเพื่อนรักอ่า
พี่ทายุสวัสดีค่ะพี่ต้ายุทธหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยน้องเขาทักเราแล้วเว้ยเฮ้ย
พี่ต้ายัดชัยโสโล
เอ้ย
บอก
สวัสดีครับใช่แล้วครับ
สวัสดีนะคะยูยิปซีสวัสดีค่ะ
ผมต้ายัดชัยโสโลครับผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องเขาเต้นเว้ยเฮ้ยยัดดูดินี่ดูดู นี่นี่ เราขอคุยกับน้องเลย
หน้าแดงนี่ปัดแก้มมา
เฮ้ย เฮ้ย
ขอคอหน่อยได้ไหมคะอุ้ยวัดได้ค่ะพี่ต้ายัดเดี๋ยวหนูเปิดให้
ไอ้
พี่เขาขอคอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอันนี้พี่คีนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่น้องคีนครับนี่นี่พี่อยู่กับเพื่อนพี่ด้วยน้องตูนน้องตูนรบกวนเออรบกวนเออปลุกเพื่อนพี่ให้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ยัดค่ะตื่นมาหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะหลับลึกนะคะพี่
ใครวะ น้องวีเจน้องตูนน้องวีเจ เดี๋ยวเดี๋ยวเออน้องตูนน้องตูนอยากได้สติกเกอร์อะไรครับผม
หลับลึกเลยอะอยากได้สติกเกอร์อะไรวันนี้หนูอยากเข้าปราสาทค่ะพี่
โอ้เข้าปราสาทนะครับ
ปราสาทสีชมพู
โอ้ได้เลยครับผมนี่ครับ
ว้าว
ปราสาทครับนี่เออนี่นี่น้องเต้นนี่ปราสาทโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณน้องตูนมากๆนะครับผมสวัสดีครับผม
ได้เลยขอบคุณค่ะ
อ่าคนต่อไปนี่นี่นี่
อุ้ยต้าสวัสดีนะคะ
เอ้ยสวัสดีครับผม ขอคอหน่อยครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นขอคอเลยเหรอ
เออครับผม
คนเยอะนะ <laughs> แล้วโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฟันสวยมากเลยฟันเหมือนพี่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พอดีพี่พี่ต้าอยู่กับพี่ยัดครับผมจะเออรบกวนเออให้น้องไพอาช่วยแบบช่วยปลุกพี่ยัดหน่อยครับผมเอาเอาลองแบบอ่านุ่มนวลน่ารัก
ได้ได้หมดเลยใช่ไหม
ก่อนครับ ใช่ครับผม
พี่ยัดค่ะ พี่ยัด ได้แล้ว
ตื่นอย่างไว
โอ้
เช้าแล้วนะ
มึงโทรหาใครนักหนาเนี่ย
พี่พี่เขาตื่นแล้วครับน้องไพอาอ่า
พี่ยัด
สวัสดีอันนี้น้องไพอาครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องสิคะ
ตื่นเร็วจังอะ
อยู่ห้องอยู่ห้อง ตื่นเร็วสิคะ จะได้มาปลุกพี่ยัดไง
อ๋อ
ถ้าพี่ยัดลุกหนูเต้นเลย
อ่า
สภาพกูอยากเห็นคนเต้นเลยตอนนี้
รู้ <laughs> อยากอยากอะไรมากกว่า
หนูนอนให้พี่ดูได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ยัดไม่ตื่น
นี่นี่นี่พี่ยัดลุกแล้วครับพี่ยัดลุกแล้วอ่า
เอ้ ยลุกเลย
ครับ
ใส่แว่นเลย สวัสดีครับ ไปโก้
มามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิชิโนสุเกะเอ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 ะโคโดโมแอนไปเด็กแคะเอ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 ะแมวกับหมากัดกันแล้วเอะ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 อูมามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิชิโนสุ
เฮ้ยเต้นเต้นเต้นเป็นเพื่อนน้องหน่อย
เต้นเป็นเพื่อนน้อง
อืมเพื่อเป็นการขอบคุณที่ขอมอบสติกเกอร์ครับน้องไพอาอยากได้สติกเกอร์อะไรครับพี่ยัด
น้องพายอยากได้สติกเกอร์อะไรหรอ
ใช่ครับผม
น้องพายอยากได้เวลตี้ได้ไหม
เวลตี้เหรอครับได้ครับอ่าครับส่งเรียบร้อยครับ
ไม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น้องเขาดีใจกว่าเจอกูอีก
ขอบคุณค่ะพี่นาดี
<laughs> น้องน้องไพอาขอบคุณมากนะครับน้องไพอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ที่สนใจน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องคุณขมิบอ่า
สนใจน้องก็สนใจกูบ้างไหมเนี่ย ฮะ
ขอคอหน่อยได้ไหมคะ
อ่าขอข้อหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องน้องชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อนุ่นค่ะ
โอ้น้องนุ่นเหรอครับลองร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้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 
น้องเขาจะร้องเพลงให้ฟังอยาก
วันนี้พิเศษ ไม่ต้องพิเศษ ไม่ต้องรีบร้อนให้ปวดหัวตื่นนอนด้วยกัน ดูดฝุ่นด้วยกัน
มีแต่คนชวนกูตื่น
ดูหนังด้วยกันสั่งกับข้าว เค เอฟ ซี เรื่องธรรม ดาธรรมดาแต่พิเศษเพราะเธอ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ
พี่พี่ต้าชอบแมวไหมคะ
อ๋อชอบครับผม
ชอบแมวไหมคะ
ชอบครับ
เห็นมึงบ่นนะน้องมึงเลี้ยง
อุ้ยอยากเลี้ยงแมวจังเลยครับ ครับน้องนุ่นครับ ลิ้นแมวมันสากใช่ไหมครับ
แมวอยากอยู่ในปราสาทได้ไหมคะ
โอ้อยากได้ปราสาทใช่ไหมครับได้เลยครับผม นี่ครับ น้องนุ่นเนี่ยแหละที่จะแบบเอามึงอยู่นะน้องนุ่นนี่ได้ทุกทางอย่างที่มึงบอกเลย
เอากูอยู่ด้วย
ใช่เอกฉันท์แล้วเดี๋ยวชวนน้องน้องนุ่นเนี่ยมาไลฟ์ที่ออฟฟิศเราพรุ่งนี้แล้วเราก็ไปช่วยน้องนุ่นไลฟ์
บุกกูเพื่อให้กูมาช่วยเลือก
ใช่
แล้วมึงก็บอกว่าเอาคนนี้ขอบใจมึงมาก
น้องนุ่นครับผมออสอบถามครับถ้าแบบพี่ต้าพี่ยัตจะชวนน้องนุ่นนะครับมาไลฟ์ที่ออฟฟิศพี่อะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ต้ากับพี่ยัตเนี่ยจะไปร่วมแจมเป็น วี เจ ด้วยช่วยน้องนุ่นไลฟ์เพื่อแบบยอมทำตามคุณดูทุกอย่างเลยเพื่อแบบอ่าแลกกับสติกเกอร์ของขวัญอะไรเงี้ยครับได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับน้องนุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยนัดไปเดี๋ยวหลังไมค์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับน้องนุ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ด้วยกันนะครับ
พี่ต้าค่ะหนูขอรถคันนึงได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
อยากนั่งรถไปหาเลย
เออน้องนุ่นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนุ่นอ่ะมาไลฟ์ที่นี่กับพวกพี่อยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอารถให้ได้ไหมครับตอนนี้คอยพี่หมดคอยพี่หมดคอยพี่หมดครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ โอเคครับขอบคุณน้องนุ่นมากๆนะครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายเจอกันครับพรุ่งนี้โอเค เรียบร้อย
มึงโอเคตรงไหนเนี่ยแล้วมึงก็เลือกคนที่มึงจะเลือกแล้วมึงก็เรียกกูทำเหี้ยอะไรตั้งนาน
จะได้รับรู้ไง จำได้ไหมเมื่อวานน้องวีเจมาไลฟ์ที่ออฟฟิศชัยโสโล
เนี่ยเขารอไม่ไหวจนเขาเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ย มึงจะพูดอะไรนักหนามึงไม่ยืนรอรับเขาเนี่ย
ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ ในใจพรังพลาละมาถึงเธอทุกคืนหลับฝัน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเชิญต้อนรับครับ
มึงยืน ยืนรอรับขนาดนี้เลยวันนั้นแม่มึงเดินขาเป๋มามึงยังไม่มารับเลย
แม่เจอบ่อยไงนานๆเจอน้องเขาทีคนแปลกหน้าเขา
ผู้หญิง
มาเยี่ยมมาเยือน
ไม่คิดอะไรใช่ไหม
ไม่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 คิด
มึงตัดขนจมูกล่าสุดเมื่อไหร่
เป็นโงโงเห้ง ดวงมันจะได้พุ่ง น้องนุ่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่าสวัสดีครับน้องนุ่นยินดีต้อนรับสู่สตูดิโอของออฟฟิศ
สวัสดีค่ะ
CHAISORO นะ
ไอ้น้องก็ยืนรอข้างนอกตั้งนาน
น้องนุ่นหรือหรือชื่อชื่อใน vibie นี่
คุณขมิบค่ะพี่พี่ต้องพี่ต้องเน้นเน้นดังๆคุณขมิบต้องเล่นอย่างนี้
คุณขมีบ
เออใช่ใช่ใช่ต้องพูดอย่างนี้
อ๋อโอเคต้องต้องออกเสียงนี้
ไม่ต้องมีกูก็ได้มั้ง
เฮ้ย
อ๋อ
ตามมึงแล้วทำ
ใช่ใช่ใช่ตามพี่ตามพี่
น้อยใจไอ้นี่น้อยใจคุณขมีบ
เออ
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มไลฟ์กันเดี๋ยวให้น้องนุ่นนำเลยเห็นเห็นเขามีอ่าเป็นแบบประเพณีฮิตๆกันใน vibie ที่แบบตั้งโจทย์มีคุณผู้ชมเนี่ยส่งสติกเกอร์อะไรมาเราจะทำตามโจทย์
ใช่ค่ะ
อ่านี่พี่พี่เตรียมมาเหมือนกันนี่โจทย์ในไลฟ์ของเราวันนี้
โอ้
นี่เลยนี่ระหว่างที่เราขึ้นไลฟ์กันอยู่ถ้ามีคุณผู้ชมส่งเค้กมาหนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งหอม
จริงป่ะ
ถูกต้อง
หรือ โทรบอกให้เดี๋ยวน้องส่งนะ
เฮ้ยอย่าโกงแหมอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มขึ้นไลฟ์กันเลยครับ
ได้เลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย เราต้องอ่านเราต้องอ่านชื่อ user
เฮ้ยไอ้ตาไอ้พี่เรานั่งอย่างนี้แล้วโซฟาแดงมัน
เฮ้ย
แล้วมีผู้หญิงอยู่ตรงกลาง
อย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ
สวัสดีค่ะพี่พี่หมวยสวัสดีค่ะ
โอ้พี่หมวยสวัสดีครับพี่หมวย
เออ สวัสดีพี่หมวยใช่ไหมพี่หมวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นี่นี่มีคนส่งคติก็ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยร้อยร้อย
โอ้
ขอบคุณค่
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบ
ะ
ขอบคุณครับ
คุณครับ ส่งเค้กมาได้เลยนะครับ
เอาเอาเค้กเลยเหรอ
เขาหมายถึงเผื่อมีใครส่งมา
นี่
อ
เฉย
อ่านี่นะครับ
๋อ วันนี้มีโปรนะทุกคนหนึ่งเค้กเท่ากับหนึ่งหอมนะคะ
นี่ครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณครับ
เค้กเท่ากับหนึ่งหอมนะครับผม
ขอบคุณค่ะ เนี่ยเวลา user เขาส่งของขวัญเรามีจริงๆเรามีธรรมเนียมนะตอนนี้ต้องรอคนส่งเขาจะเรียกว่าสติกเกอร์เป็นงื้อ
งื้อ
ใช
หรือ่ ไม่มีใครส่งเค้กเลยครับ
เอ้ยงื้อมาแล้ว
เออนี่ตัวนี้
คือคือทำไงครับ
งื้องื้อตัวนี้จะเป็นเป็นการเต้นน่ารักน่ารักจริงๆหนูเอาพ็อปมาด้วย
อ๋อได้ได้ไปหยิบหยิบได้เลยครับ
ได้ เลยนะคะอันนี้เป็นหูแมวอะค่ะเป็นเป็นพ็อปเป็นพ็อปประจำของวีเจในเวลาเวลามีคนส่งงื้อมาใช่ไหม
น่ารักครับ อ่าครับ
แล้วก็เต้นเต้นน่ารักน่ารักโชว์ความน่ารัก งื้อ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 อันนี้แค่นี้วิธียุคนไหนอยากอยากดูพี่เขางื้อไหมคะอ๋ออ๋อนี่ไง
TikTok เลย
อ่าหนึ่งงื้อแล้วอ่ะสองงื้อแล้วครับสองงื้อแล้วอ่ะเรียบร้อยอ่ะพี่ยัดงื้อ
งื้อมาแล้วอ่ะ อ่า ขอขอเพลงหน่อยค่ะขอเพลงหน่อยค่ะอาจจะลองเพลงเอาเพลงเอาเพลงก่อนอ่ะเต้นเต้นเบาๆเอ๊ะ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 
อืมเอ้ยเอ้ยเอา one two three
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงื้อ เอาดังๆเอาดังๆ
ข้างบ้านจะโทรเรียกตำรวจด้วย
นี่นี่เราอันนี้ก่อนนะละลายพฤติกรรมหาอะไรทำแบบว่าเพื่อกระชับความสัมพันธ์หาเกมมิ
ได้
เหรอ
นิเกมเล่น
อ๋อเล่นเกมเหรอ่ะเราลุ้นนึกว่าทำอย่างอื่น
ใช่ อ่ะเกมที่หนึ่งถามจี้ประชันความรู้รอบตัวเดี๋ยวพี่จะมีโจทย์มาหนึ่งโจทย์แล้วเราเนี่ยผลัดกันพูดตามโจทย์พูดไปเรื่อยๆทีละคนใครพูดคำตอบซ้ำหรืองึกงักช้าเกินห้าวิคนนั้นแพ้โดนทำโทษบททำโทษเบาๆเลย
โห ได้ ได้ค่ะ
เกมมาเพื่อนน้องนุ่นนี่เลยครับ
อ๋อมีคนส่งงื้อมา
เฮ้ย
ขอเพลงได้ไหมคะเออ
เอ้ย
เออ
อ้าว one two three ไปไป
งื้อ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 
โอ้ขอบคุณงื้อค่ะ
งื้องื้องื้อ
ขอบคุณงื้ออีกรอบหนึ่งด้วยนะคะมาเลย
อ่ะกลับมาที่เกมเราครับนะครับโจทย์แรกให้พูดจังหวัดที่มีคำว่าบุรีสระบุรี
จันทบุรี
ลพบุรี
สิงห์บุรี
ชลบุรี
จันทบุรี
พูดไปแล้วจันทบุรี
อ๋อเหรอ
หนึ่ง
สุพรรณบุรี
ราชบุรี
กาญจนบุรี
กรุงธนบุรี
ไม่มี
ไม่
คอมเทคไง ศูนย์รวมความบันเทิงและกิจจำกัด
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่พูดสถานบันเทิง
ธัญบุรีธนบุรีมีนบุรี
มีนบุรีก็เป็นเขต
จริงปะเนี่ย
เออ
อ๋อนนทบุรี เนี่ยว่าแต่กู
หนึ่ง
สิงห์บุรี
ไปแล้ว
พูดไปแล้วอันแรกเลยเกินห้าแล้วเปล่าเนี่ย
เออเกินแล้วตีมาเลยลูก
อ่ะเดี๋ยวตีเบาๆตีเบาๆได้ไหมอ่ะโอเค
เอาเอาได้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 
โอเคค่ะ
โอ้ นี่พี่ตีให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ โอ้ตีไปเลย
หนูขอโทษนะพี่
เจ็บไหมลูกหัวเหอะเป๋หมดเลย
กู
อ่ะ
กูโดน
อ๋อเออกูเห็นแล้วล่ะ
เออ
โจทย์ต่อไปขอแก้แค้นจังหวัดที่มีคำว่านคร นครสวรรค์
เอ่อนครศรีธรรมราช
นครบาล
ไม่ใช่นั่นตำรวจ
นครนายก
อ่านครปฐม
ฮะเดี๋ยวนครปฐม อ๋อใช่นครราชสีมา
โคราช
ไม่ใช่พูดอีกชื่อหนึ่ง
เอาก็กูเห็นที่เดียวกันเขาก็เรียกสองชื่อ
มึงไม่เชื่อ ชื่อเหมือนกันมันไม่ผิดหรอกแต่ให้พูดนคร
นคร
สอง
มีนครอะไรกันวะ
สาม สี่
นคร
ห้าหมดเวลา
เฮ้ยทำไมของกูให้ของมึงกูนับสิบโอ้โหไอ้โกง
โดนอ่ะ
ต้องแรงประมาณไหนประมาณของพี่ตาปะ
นี่นี่อย่างนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อ๋อ
นี่แบบนี้เลย อ่ะลองอ่ะหนึ่งสองสาม ไม่ใช่ไม่ใช่น้องนุ่นนี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเมื่อกี้ลืมใช่ไหมตีอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะเมื่อกี้มันผิดอ่ะ
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งสองสาม ดูดูนะดู นี่อ่ะหนึ่งสองสามไปไป
โอ้ยนะ เฮ้ย จะตีได้ยังเนี่ย เฮียนี่ก็สาธิตอยู่นั่นแหละเก่งเหลือเกินพ่อเป็นครูปะเนี่ย
นะครับเมื่อกี้หลังกล้องมีคนส่งเค้กมาแล้วสามก้อน
จริงป่ะ โจทย์ของเราครับหนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งหอมส่งมาสามก้อนเอาไปสามหอมครับเอ้ย
เอ้ยมึงเหนื่อยแล้วมึงนั่งพักเลยเพื่อนมึงเหนื่อยแล้วมึงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเพื่อนนั่งพักมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกูออกตัวเอง
อ่ามึงออกตัวเองใช่ไหมโอเคแล้วกูนั่งอย่างเดียวได้ตามนั้น
ได้ได้ได้
มึงหอมกูสามทีมา
ไม่ดิเรามีแขกมาเนี่ยมึงชวนเข้าทางนั้นอีกแล้วเนี่ย เนี่ยมึงอย่างนี้ทางนั้นอีกแล้วเนี่ยนี่กูเพื่อนมึงนะเนี่ยนี่นี่เอาอีกแล้วนี่แอร์กูไม่ได้ปิดด้วยนะเนี่ยเกมก็ไม่ได้มีให้เล่น
เฮ้ย
เอางี้อ่ะก็ได้เดี๋ยวมึงอยากเดี๋ยวกูให้น้องชายกูดีกว่าตัวแทนไอ้เฟรมมา เฟรมมา กี่ก้อน
ห้าก้อน
อ่าห้าก้อน
เยอะไปไหม
อะไรนะ
เยอะไปไหม
มึงจะบ่นมากกูดูแย่อ่ะ ขนลุกอ่ะ เฮ้ยเราจะได้ move on นะ
สองสองเอ้ยขอขอ
เฮ้ย
เสีย
อ่ะสุดท้ายต้องนานๆหน่อยได้ไหมคะ ได้ได้รูปยังคะ
เมื่อกี้รับไม่ทัน
พอแล้วแหละมั้ง
มึงไม่ถ่ายดีๆมึงไม่รับให้ทันวะ
ขอบใจมากเฟรม
แต่ต่อไปพี่ต้องออก
ไม่ไม่ต้องแล้ว
กูจะป้ายลงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเก็บป้ายเลยอ่ะอ่ะเมื่อกี้นะครับเกริ่นไปแล้วว่าน้องนุ่นเนี่ยเต้นเก่งเราเราแบบมาชวนกันเต้นมาเพลงมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมึงส่งอะไรมาถี่จังมึงไม่เต้นเลยอ่ะเกาเคลื่อนเลยมาแค่ฉัน ต้องยืนเนี่ยโอ้
เราจบเกมแล้วเรากลับมาอ่านคอมเมนต์ต่อครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เป็นไบโพล่าปะเนี่ย ชวนกูไปนู้นไปอันนี้
สลับไปสลับมาให้แบบเออไม่เอื่อยไม่เบื่อนะครับกลับมาที่คอมเมนต์นะครับผม
สวัสดีค่ะ
เหมือนมาดูมันวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะขอขออ่านขออ่านนี้พี่ยัตบอกพี่ต้าโบนี่หมายถึงตาปะครับ
อ๋อไม่ใช่ตาโบหมายถึงนุ่น ตูดโบ ตูดเป็นโบ
หมายถึงแบบเล่นปักเด้งแล้ว
อ๋อ
แต้มโบ
เขาเรียกบอดไอ้เหี้ย
อันนี้เรากลับมาเล่นเกมสุดท้ายเกมนี้ชื่อเกมว่าทายเสียงใบ้คำ รอบแรกเล่นกันทั้งหมดสองรอบเดี๋ยวให้ผัดกันใบ้ผัดกันทายอ่าโจทย์แรกครับผมเริ่ม
กริ๊ง
กริ่ง
กริ๊ง
เริ่มได้เออ
นกเขาเหรอ นาฬิกาปลุก
อ่า
เออถูกต้องครับ
ปูนปูน
รถไฟ
อ่า
ถูกต้อง คำต่อไป
งู
ถูกต้องเฮ้ยสุดยอด
มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่ผิดผิด
อ่า
ทำเสียงเลยครับทำเสียงอีก
รถยนต์นะกูรู้ว่ามันว่าไม่ใช่รถอะแต่กูก็ตอบ
ไอ้มี มีคำว่ายนต์ลงท้าย
มียนต์จักรยานยนต์
ไม่ใช่สองพยางค์
เครื่องยนต์เรือยนต์
ถูกต้อง เรือยนต์
ไม่ต้องกลัวพี่มืออาชีพอยู่แล้วไม่ด้วยเสียงทีมเรา work แน่นอนเชื่อพี่
เฮ้ยหาโอกาสตลอดเลยนะ เตรียมตัวครับหนึ่งสองสามคำแรก
หมู
ถูกต้องเฮ้ย
เสียงเนี่ย
ใช้มือช่วย เออ อะไรครับอะไรครับ
อ่ะไม่ปากไม่ปาก
อ่ะอันนี้พี่ใบเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
ละหน้าละหน้า
ไม่ใช่
นิ้วกูซีดแล้วเนี่ย
ของ
อะไรอะไร
กอง
ข้ามเถอะ มันได้เวลาหมดได้ดูคำนี้
อ่ะอ่ะให้ให้ดูให้ดูเฉลยอังกะลุงครับ
อ๋อ อังกะลุง
ใช่
อ๋อ
คำต่อไปครับเริ่ม
แช่
เออ
ฉาบ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ที่ที่อีกไม่ได้เลยสุดยอดเลยมันตอบคำแรกได้เลยพี่เพิ่งอมนิ้วไปเมื่อกี้ เปี้ยง
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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 
อาจจะเป็นไปได้ ปังปังปัง
อ่ะ
ปืน
เออ
เอ้ย
อ่ะ
รุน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 
อืม
สตาร์ทรถ
มีคำว่ารถ เออเนี่ยเสียงเป็นเอกลักษณ์เลย รถรถ
รถออด
รถ จะพยายามจะอ้อมให้พยายามอ้อมให้
เออไอ้เหี้ย ยากจริงกูก็พยายามจะอ้อมไปให้มันใกล้อ่ะ
อ่ะยอมยอมไหมครับคำนี้ยอมไหม
เดี๋ยว
ถ้ายอมโดนตีเลยครับอ่าอ่า อ่า
เฮ้ยทำไมของน้องเขาเบาจังอะ
แบบว่าตอบไม่ถูกคนใบ้โดนหนักกว่าเฉลยครับ
อ๋อรถ chopper
ตอนแรกติ้งนึงชวนไปช้อปปิ้งด้วยนะเมื่อกี้
คำสุดท้ายครับหนึ่งสองสาม
เช็ค
กล้องถ่ายรูป
เอ้ยถูกต้องครับเออ
เอ้ ย
บทจะถูกก็ถูกเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่คอมเมนต์ต่อครับผมเกมของเราจบแล้วอ่ะ
เอ
อ่านะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูพวกเราสามคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งสติกเกอร์ส่งของขวัญให้เรานะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับในไลฟ์นี้พวกเราอ่าวาจาใดไม่สุภาพกิริยาใดไม่สมควรก็กราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมจบไลฟ์นี้อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับน้องนุ่นหรือน้องขมิบนะครับอ่าได้นะครับชื่อห้องอะไรครับอ่า
อ่ะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เปิดวาร์ปเลยครับ
ไอ ดี เค เค เอ เอ็ม ไอ บี นะคะ คุณขมิบค่ะ ถ้า user คนไหนที่อ่าชอบฟังเพลง อยากฟังเพลงเพราะๆก็ไปฟังเพลงห้องนุ่นได้นะคะ
ฝากห้องน้องนุ่นด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้พวกเราสามคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะ vibie ไลฟ์ไม่โป๊ค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเบื่อเบื่อเหงาเหงาโหลดแอป vibie เลยค่ะ vibie ไลฟ์สดไม่โป๊ของดีไม่จำเป็นต้อง สิบแปด บวก ของดีไม่จำเป็นต้องโป๊พบกับเหล่า วี เจ น่ารักน่ารักที่คอยสร้างสีสันในโลกออนไลน์ บนแอป vibie ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะไลฟ์คิดถึง vibie โหลดเลยค่ะหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย